ครับ
สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องสุขุสุขคนครับมื้อนี้ช่องฮักนก ชาแนล ครับพาพี่น้องมาลงทะเลได้มื้อนี้ครับ
ลงทะเลอีกแล้วพี่น้อง
เป็นเมนูตำหมึกกล้วยพี่น้องเอ้ยตำหมึกกล้วยโตใหญ่ๆเป่งๆเลยครับมื้อนี้โอ้ยพุ่นนะ
เป็นข้อแต่ไข่
ไข่มันโมมี
แก้มแคบหมูค่ะพี่น้อง
มึงพี่น้อง ตัวใหญ่แห้งครับมื้อนี้ได้มาอืมแคบหมูครับเฮ็ดใหม่สดสู่มือครับ
นี่
พี่น้องท่านใดสนใจครับ
แคบหมูทางเพจเฮาเด้อค่ะเด้อ
สามารถสั่งจองกันเข้ามาได้เด้อพี่น้องเด้อไป
กินได้เลยบ่เบ้อ
มื้อนี้บ่หลายใหญ่ห้างครับมันสิค่ำ <laughs> เพื่อฮอดคิวน้องงุ่นน้องว่ายครับ
มาคำหน่อยเด้อพี่น้องมัน
อืม
ขอหนวดเด้อพี่น้อง
เอาให้เบิร์นะจวดเลยนะ
เบิร์กจวดอยู่บอกว่าฮัม
มันจะ
จุดจวดพี่น้อง
อืมกรอบหอมครับ
อืมอืม
อืม จวดแห้งอืมอืมมาจวดบ่ อืม
อืม แนะนำครับ เมนูซุ่มกันปีใหม่พี่น้องเอ้ยตำหมึกกล้วย
จวดอะไรเลยพี่น้อง อืม อืม
ไผว่าหมึกกล้วยเหนียวบ่เหนียวนะน้องพี่น้อง
อืม อืม
เดินทางปลอดภัยคือเก่าครับพี่น้องเฮา
อืม ตัวใหญ่ๆเลยพอดำน่ะ
อืม
อืม จับมันขึ้นมา
อ่ะ
อืม
อืม
อร่อยมาก
เนาะ
อืมแมงวัน
นอกเรียกกันเหนื่อยกันนะ
<laughs> แมงวันก็มีตัวเดียวของดอกพี่น้องเลย
เมื่อทงนี่ตัวเดียวพี่น้อง อืม อืม
อืม
อืม
หนังพองครับ
อืม จิ้มลงไปพี่น้อง น้ำปลาร้านัวๆ อืม เมนูปีใหม่
มัน
พูดเลยเพชรเลย
แคบหมูพอดำนี่บ่แม่นว่า จะเอามากินแต่กับตำอย่างเดียวพี่น้องเฮ็ดกับแกมคักคือกันครับ
อืม
กำลังสิเบิดตัวหนึ่งพี่น้องตัวใหญ่ครับหมึกกล้วย
อืม
หางมันระเบิด
โหระพาหอมๆ กรุบๆเลยนะพอดำหวานหวาน
ใช่บอกครับหมู
เนื้อเด้งๆหวานๆพี่น้อง
ช่วงนี้ของมันสดจะเป็นนกปีใหม่
อืม
หมกทั่วกับหวานๆครับ
แม่นกตำใส่บักเขือเทศมันละน้ำมะเขือเทศออกงามๆอืม
เอาหนวดมึกบ่
ขอป้อนแหน่คนรอ อืม
ช่วงนี้เราออกอีเวนต์ไลฟ์พี่น้องแล้วเมื่อยแล้ววะแล้วบ่เลยบ่อยากเว้า แม่นบ่
ระเบ้อบอกว่าเป็นพี่น้อง
<laughs>
บอกว่าเป็นปะ
นั่น
บอกเป็นหรือบอกว่าเป็น อืมหนวด อืม
อืมหมักแตง
บรรยากาศดีดียามมื้อแลงเนาะ
มัน มื้อนี้ครับ
อืม
อากาศเริ่มอุ่นขึ้นมาแล้วพี่น้องเอ้ยสงสัยสิอุ่นใส่ปีใหม่เนาะให้พี่น้องเข้าดาว
อืม
อืม หนวดมันพี่น้อง หนวดปลาหมึก
อืม
จัดทะเลครับมื้อนี้ ศอกซับระเบ้อแล้วพอแห้งเนาะระเบ้อ
ระเบ้อไปใส่เนาะคือบ่บอกเนาะ
อืม
อืม
กรุบ
ตัวใหญ่ๆเลยพี่น้อง คนละตัวพอดำเอาตัวใหญ่กว่าเลย
บ่ใส่ปัญหาแม่นก
<laughs> มันใหญ่แฮะ
ก็กินละ
เบอร์เอาอยู่แม่นกสิดึงให้น้ำคนละครึ่งเนาะ
บ่
เอ้า
กินอยู่
ระเบ้อไปใส่เนาะพอดำ
ก็ยังงอมือมือ
ระเบ้อเมื่อแล้ว
อืม
ระเบ้อเมื่อระเบ้อแล้ว นั่นบ่ หมอตัวใหญ่ก็ได้พอดับนั่นนี้ อือ มือกล้วยครับมือกล้วย ชาติเก่านี่มันไข่พี่น้องเอ้ยเดี๋ยวนี้บ่ไข่นะช่องมึงก็บ่ไข่
ไข่
<laughs> บ่ไข่ตัวพี่น้องนั่นไหน
ไป
อันดับพาวขึ้นอ่ะ อืมบ่บอกหมู่นำ
อืม เบอร์เอาตัวนี้บ่
อืม
อืม
เนี่ย ว่าแหละ
กินหางปลาหมึกสิได้ลอยน้ำเก่งๆเบอร์บ่กินไหมบ่
อืมบ่
เบอร์จะกินยัง
เอาบ่
ก็จะกินเหงือกแต่ปลาหมึก
เอาบ่
กินหมูหันปะ
เอาบ่ปลาหมึกน่ะ
หมูหันละ
เอามืออื่น
บอกพอกันเด้อ คนละครึ่งมาสิ
พอ
อืม
พอกบ
อืม
พ่อไผซื้อกบ
กันกบ เออ ขอกันหน่อย
มาเบอร์ผีเขาพี่น้อง แม่นอยู่
อืม แซ่บจวดครับ
อืมดีไหม
อืม นี่ใครน้ำปลาดำแซ่บๆอืม
งาม
อืมก็มา
จะขายบ่ใหญ่เนาะ
อืมมันจะกินหางปลาหมึกเลยลอยน้ำเก่งๆ
งาน
ก็จะกินหนวดปลาหมึกกับปลาบะ
ระเบิดเปิดกินหางปลาหมึกระเบิดลอยน้ำบ่เก่งดอก มันโนสิกินลอยน้ำเก่งๆน่ะลองบ่
ปลาก็จะกินหนวดปลาหมึก
อยากลอยน้ำเก่งบ่
ก็จะกินจมูกปลาหมึก มันจะ มันจะ เป็น ปลาหมึก
อืม
อืม
คำมากก็ยังอยากมากอยู่แมงวันก็ได้
หางปลาหมึกพี่น้องมันนกสิลอยน้ำเก่ง หรือว่าลูกอยากลอยเก่งวะ ลูกสิลอยเก่งอยู่
สายหัว ชุบน้ำนัวครับ
อืม
อืม
ลูกสิลอยเก่งอยู่
แบบน้ำปลาร้ามันเข้า
พยายามกินหางปลาหมึกหรือยัง ของคนหาลอยน้ำเก่งเราเบิร์ลอยบ่เก่ง
ก็จะกินหนวดปลาหมึก
ลอยปลาหมึกกับลอยน้ำบ่เก่ง
มันน่ะหายใจมัน หายใจได้ดี
อืมปลาดำที่หอนหางอะไรเนี่ย
อืม มันเก่งอะไรลอยน้ำเก่ง
คำหนึ่งแล้วก็กินหางมันนะ
อืม
เออ
อืม
ลูกลอยบ่เก่งบ่ล่ะนะ
หางขาด
อืม
พระดำหางขาดพระดำจะกินก็นี่
อืม
ไม่นอกกันอยากกินหาง
กินหยัง
กระลักหางมาแล้วนะ
อยากลอยน้ำเก่งอ่ะ
อืม
เอเอ
ถ้าขึ้นถ้าขึ้นอามิมามันนกก็พยายามกับที่ลอยเก่ง
อืม
เพราะมันนกก็พยายามกินหางปลาหมึก
คุณว่ากัน
เอ้ากางเกงหรอบ่ ถ้าลอยเก่งหรือยัง น่าสิเก่งแล้วนะหลอดนี่ได้กินแล้วเนาะ อืม
พระดำได้กิน
อืม
ยังกิน
อืม
พยายามยังไม่ได้กินบ่
บ่ชูระเบ้อครับมัน เอาฝากพี่น้องเขาครับแคบหมูกรอบๆใหม่ๆครับ
แค่หมูกรอบแห้งพี่น้อง
สามารถสั่งได้อยู่ครับตอนนี้ เพราะว่ารถขนส่งเฮาเพิ่นบ่ปิดนะครับปีนี้ <laughs> บ่ปิดปีใหม่ครับแต่ว่าอันส่งเย็นน่ะปิดพี่น้องเอ้ย ผู้เพิ่นสั่งกระปูครับสั่งเขียดน้อย ทางยังอีกมือนกใส่ตู้เย็นไปนะ
ไม่อยากสั่งหอย
อืมทางหอยทางหอยนี่ได้อยู่ครับหอย
สั่งหอยได้อยู่
อืม ให้ลูกเด้อ
อืมกินจนอิ่มล่ะ ลืมเอาส้มตีนมากินครับมา
โอ้โห สมตีนมันแสบ
แม่น กินกับหยังก็แซ่บครับ
พอได้มากินหนวด
มาปั่นกันเอา
เอ้า
กันขออันเดียว
อืม
ของพระดำ นวดครับ
ไม่นอกดึงให้กันอันเดียวเลย ใครจะหายใจได้ดี
อืม
<laughs> เป็นหยัง
นวดดีตายพี่น้อง
หนวดดีด นิดเดียวหนึ่งพอดำก็อดเอานี้
อันนี้ยังอดไปอยู่
อืม
อิ่มแล้วครับ แม่นก อวยพรพี่น้องเฮาเด้อมื้อนี้หมอสิปีใหม่ละ ช่วงนี้เพิ่นก็ขับรถขับเรือเนาะพี่น้องเนาะระมัดระวังครับคอยไปคอยมาอย่าให้ไปแซงเด้อพี่น้องเด้อ
พอดำอวยพรเลย
โอ้ปีใหม่จังอวยพรนะพี่น้องเนาะสำหรับมื้อนี้ครับมีแคบหมูครับมาฝากพี่ตอนน้องเฮาแล้วก็ มี หลายอย่างหลายแนวอยู่ครับอยู่ในเพจเฮาพี่น้องท่านใดสนใจหยังครับ ทางพ่อดำหาให้ได้ก็สิหาให้ครับบ่ว่าสิเป็นอ่าพวกอาหารตามฤดูกาลครับเป็นไข่มดแดงเป็นเขียดขาค่ำนี่เบิดแหละครับเขียดขาค่ำก็เป็นหอยขัวเนาะครับเนาะหอยขัวแล้วก็ที่ขาดบ่ได้ครับตอนนี้เป็นกับแกล้มก็ดีครับส้มตีนสร้างมื้อนี้บ่เกินสามมื้อฮอด
สมพัก
สมพักเสียน้ำจากสวนระเบิดเลยเด้อค่ะพี่น้อง
แม่น สมผักเสียนครับแซ่บครับ
ผลิตภัณฑ์จากแม่ระเบิดพี่น้อง
อ้าวแซ่บๆนัวๆครับมื้อนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดคอมเมนต์เข้ามาครับเป็นกำลังใจมาพูดคุยเว้าจากันเนาะทักทายกันเพิ่นว่าเอาสำหรับมื้อนี้ครับขอให้พี่น้องเฮามีแต่ความสุขความเจริญครับคิดสิ่งใดหวังสิ่งใดสมความมุ่งมั่นปรารถนาครับลำๆรวยๆถูกหวยรวยเบอร์ครับสำหรับคลิปนี้ขอขอบคุณครับ